อ่าครับเคยิ่งเจริญเครดิตมาอีกหนึ่งตัวครับ ช่วงเย็นครับ ลงภาพนิ่งไปแล้วก็จะต้องมานั่งทำวิดีโอให้นานาอีกนะครับเนี่ยเพื่อความสบายใจละเพื่อ อ่านานาจะได้ เห็นทุกซอกทุกมุม <laughs> ทำไปครับ นี่ครับ อ่าตัวนี้เป็นตัว Daiwa Sprinter นะครับ เบอร์ มันเขียนว่า hv สองพัน นะครับ ก็ตัวประมาณเบอร์เบอร์พันถึงพันห้านี่แหละครับเนี่ย ประมาณนี้ สภาพก็ถือว่ายังสวยนะครับ มี มีรอยสะกิดตรงนี้ หน่อยหน่อยเนี่ยครับ รอยสะกิดแบบอย่างเงี้ยครับ ทั่วตัวไป อืมรอกมือสอง มีบ้าง แต่อย่าไปซีเรียสครับ ซีเรียสตรงนี้ดีกว่า ระบบหมุนกับระบบเบรกแล้วก็หน้ารอกอ่าเดี๋ยวเรามาไล่กัน อ่าหมุนให้ดูก่อนเลย เดี๋ยวจะเลื่อนหายกันอีก <laughs> นี่ หมุน ไม่มีเสียงลูกปืนนะครับ ตัวนี้ปุ๊บระบบ นี่เดินหน้าถอยหลังใช้ได้ หมุนเงียบ ไม่มีเสียงการตีกลับด้วย เหมาะกับการเล่นเหยื่อปลอมและสปิว ตัวนี้เป็น ระบบ น่าจะเป็น ยังเป็น นกสับกระเดื่องอยู่อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ลูกปืนวันเว อ่า ครับ ก็ยังมีการกินรอบอยู่นิดๆอ่านี่ครับ อืมแต่หมุนลื่นมากครับหมุนหมุนหมุนลื่นหมุนนุ่มลื่นมากเหมาะมากในการตีเหยื่อปลอมเนี่ยหมุนเบาๆนุ่มๆนิ่มๆ <laughs> นิ่มไม่ได้ดินิ่มเดี๋ยวเละ หมุนเบาๆนุ่มๆเลยครับเนี่ย อืม อืมปั๊บ สีสันยังสวยงามนะครับเป็นสีทอง สปูลค่อนข้างจะตื้นด้วย เดี๋ยวมาดู ดูนี่ครับฝาดูดูดูเบรกกันหน่อยดู จานเบรกกันหน่อยดิ โอ้ วัสดุดีครับจานเบรกหน้าค่อนข้างใหญ่นะค่อนข้างกว้างนะครับ ตัว ล็อกเป็นแหวนสปริงด้วยครับโอ้ใช้ได้เลยครับไม่ธรรมดา ระบบเสียงเป็น ตัว แผ่นเหล็กมี ลวดดีดนะครับ ครับ ตัวฐานของ แกนก็จะเป็นอย่างนี้ครับแกนลักษณะแกนก็ สมส่วนครับไม่เล็กไม่ใหญ่ แกนก็จะประมาณนี้ครับ แต่แกนแข็งแรง แข็งแน่ครับเพราะเป็นสแตนเลส spool ยังสวยๆนะครับ spool ตัวนี้ไม่มีขี้เกลือนะครับ ไม่มีขี้เกลือเท่าไหร่ครับริ้วรอยก็มีขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมปิดเบรกลองเบรกกัน อ่าเสียงประมาณนี้นะครับเสียง อ่า อ่า โอ้เบรกเหมือนชิมาโน่เลย เบรกจะค่อยๆเข้าละเอียดละเอียดเลยครับนี่ อืม โอ้เบรกใช้ได้เลยครับ โอ้หลุด เออเออแข็งปากครับ ใช้ได้เลยผม test เบรกผม test แบบสุดๆเลยนะครับให้นานะชมกันเลย นี่นะลอกดีด ดีดแข็งมากครับนี่นี่นี่ครับแข็งแบบ ครับดีดกลับเลยเห็นไหมครับนี่ นี่ครับล็อก ล็อกอยู่เลยนะนี่ แปะ แปะ ครับ นุ่ม ลื่นกันเลยทีเดียว เดินผ่านนี่ลื่นหัวแตกเลยอืม
แล้วป้าบัวผันออกไปไหม power bank
ครับสภาพ
power bank ป้าบัวผันเอาไปไหม
ริ้วรอย ยังถือว่าสวยและดู
ป้าบัวผัน
มีราคานะครับตัวนี้ มันมันเป็นสีทองตัดกับสีบรอนซ์ บรอนเทา ดูมีราคานะครับหนอบ หนอบเป็นหนอบยางไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ไม่เหนียว แขนพับเก็บได้
เชนตำรวจสิบสี่
นี่ครับนี่ นี่ครับ หมุนเพลินเลยแบบมันนุ่มมากครับ <laughs> คนคนขายก็อวยตัวเองไปเรื่อยนะครับ ครับสนใจเหมือนเดิม inbox เข้ามานะครับให้ไวนะครับอย่าบอกว่าสนใจอย่างเดียวนะสนใจอย่างเดียวไม่ได้ของนะครับ inbox มาคุยสอบถาม นะจะได้ ของที่น้าต้องการนะครับ
สิบสามสิบสี่